การแต่มันบ่มีหังแต่แล้วหุ่นหุ่น
ปุ๊บปุ๊บ
ว้า
ว้าย
มันเหมือนเลยเฮ็ดจังไหนคือให้มันเหีย
นี่เดี๋ยวพี่น้องเห็นป่ะครับฟาดดอกแล้ว เฮ้ย ใส่น้ำอีกด้วยครับ เก็บฮอดโลกเป็นตัวไหนพี่น้องฮอดบ่
อืมแปดขีด
ประมาณเจ็ดแปดขีด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีที่ทุกท่านครับผม เจอกันปีหกเจ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้พามาหาอยู่หากินครับมาแย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นคลิปแรกของปีเนาะครับเนาะ คลิปยาวของปีคลิปแรกครับพี่น้อง
นี่วันวันนี้มันหยังวันนี้
แย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้วัน
หกกุมภา
วันที่หกกุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับปกติแง่ไปตั้งแต่เดือนมกราครับแต่ว่า ปีนี้แรงจังหน่อยก็เลย มาเริ่มกันมื้อนี้ครับคลิปแรกครับไปไปลุ้นกันครับว่าสิไข่คือบ่ไข่ อ้าวไข่อยู่ด้วยพี่น้องครับ
ต้นยูคา
ส่วนยูคา
เอาวิ่งเข้าไปอีกเถอะ เออเออนี่แหละเอาไปซุปเลย มีต้นยูคาแล้วก็ต้นบักม่วงค่ะบักม่วงเนี่ยก็มีหางหนึ่ง นี่ อะไร พี่น้องเห็นน้ำบ่เนาะหางมดแดงนี่
ที่นี่มันแรงครับพี่น้อง ก็เลยมาลาลาเล็กน้อย โอ้ไข่ดีอยู่ตัวนี้
น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยคนนั้นในห้วยน่ะมันมีน้ำพอหยุด
ปาด มันมีน้ำเลยครับแห้งแค่แง่เลย
แห้งแค่แหน่เลย
เอา
ห้วยน้ำบ่มีพอหยุดโอ้ย
โอ้ย หลายตัวนี้แม่
จับลง ปลาต้นยูคาหน่อยนี่เดี๋ยวนี้เห็นบ่มีหางหนึ่งเนี่ย
เอาลงกันลงกัน
ไปลงก่อนนะจ๊ะลงไหน ขวางทางเจ้าของยาง
โอ้หาถอย
มามาดูกันบัดนี้ ค่อยเด้อ
โอ้
ขวางทาง ป้าดไข่งามแท้ ป้าดไข่งามไข่งาม
อ๋อไข่งามแต่พี่น้อง
ไข่งามไข่งามเอาเอาเดี๋ยวแม่ไปเอาแป้งก่อน
มึงครับมึง
เอาต้นกระเดานี่ไข่
ไข่ตรงแล้วตัวไหนพี่น้อง ได้การได้การ เบิ้งสภาพน้ำครับพี่น้อง มันมีน้ำเลยครับแห้งเบิดเลย เขามาสาปลาเป็นหม่องเป็นหม่องรูด ปีที่แล้วน้ำยังเต็มอยู่ครับตอนมาแง่นะครับเนาะ สวยๆงามๆครับพี่น้อง
โอ้ยเขียวเขียวนี่
วันนี้ก็ได้นี่นะครับแป้ง แป้งมันครับ
รูปนาพ่อ
มดแดงยังประกัดครับพี่น้อง <laughs> เออบาทแรกแล้วพี่น้องบาทแรก
หาแรกแหกมัน
นะครับเป็นยังคือเอาสวิงมาตีพี่น้อง
แม่มันจะได้รุดออก
บ่เอาอันบ่เอาแม่มันครับพี่น้องให้แม่มันออกจากวิงนะครับเนาะโอ้ยมึงใครครับพี่น้องมึง
มันกัดมันกัดลูกมันไว้
งามเลยครับ
โอ้ยบ่เอาอัน ใส่ผักออกเลยนี่จะไปต้มใส่ปลาขาย
นี่ครับ ปัดไปจักหน่อยเห็นปะครับมันสิเริ่มจางแล้ว สิเริ่มเห็นตะไคร่แล้วครับ สวยๆครับพี่น้อง บรรยากาศร้อนๆครับพี่น้องแดดๆยามบ่ายครับพี่น้องบ่ายโมงสองบ่ายสองโมงนี่แหละ ตาไว้เขาตัดไปแล้ว นี่ครับ
นี่ล่ะ บ่เอามา
เอาออกโดยประมาณนะครับเนาะ ครับไข่ตรงๆเลยครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม เทใส่ถังไว้ นี่ทำนี่กัน ยิ้มหนึ่งตัวพี่น้อง
เดี๋ยวถ้วยนึงเหรอ
<laughs> ให้ถ้วยหนึ่งตัวครับนี่เห็นไหมครับ
ไปไป
อ่ะเงี้ยต่อครับพี่น้องครับ ครับหมายเขาก็ติดเป็นหมายน้ำขังคลองเนาะครับเนาะ ยางมาเรื่อยๆครับพี่น้อง อันตรายเด้อพี่น้องนี่ครับ น้ำขังคลองขังอย่างนี้ระวังดีๆครับพี่น้อง หมามุยครับ ขั้นถือละเรียบร้อยเลยครับนี่ขั้นยังครับนี่ครับนี่อันตรายครับ ครับบกม่วงกำลังเป็นหน่วยครับพี่น้อง บกม่วงหน่อย โอ้ย ว่าได้ห่อแจวมานำเด้อนี่ <laughs> ขั้นใดห่อแจวมานำละสวยครับพี่น้อง เนี่ยทั้งนั้นรักบกม่วงระบาด <laughs> บกม่วงกำลังเป็นหน่วยหน่อยครับพี่น้อง เนี่ยตำแย่หลายเด้ระวัง กำลังเสียบตัวพี่น้องนี่ แม่สองลูกเลย ม่วงหน่อยครับพี่น้องกำลังเป็นหน่วย กำลังเสียบ
ดิ ป๊าด เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องเห็นปลาดุกมาหันแม่เนี่ยแม่น้ำแห้งๆนี่แม่แล่นรวยๆเห็นกลางหลังอยู่สามสี่ตัว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ยฉันลืมปลดออเดอร์ตัวนี้โอ้ยเอาลงมาค่อยๆเอาคว้างคว้างคว้าง โอ้โอ้ครับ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 
แหมเต็มดินเลยครับอันนี้
เต็มบิงเต็มบิงค่อยๆค่อยๆวางเด้อ
อ๋อว่าจะถึงว่าใคร
ค่อยๆวาง
งานบ่ล่ะเขา
<laughs>
ใครผากวะ
ไม่ใครผักก็เอาแล้ว จะว่าใส่
โอ้ไข่น้อยแม่
อืม
ไข่น้อย
อืมอืมอืมใครหน่อยใครหน่อย
น้อย
เอาวางจะไปซัดมันได้มันเฮียเบิด
ต้องหันเห็นปลาดุกอยู่หันตัวพี่น้อง สามตัวครับเลียนขึ้นไปพุ่นเลียนขึ้นไปหนองเทิง เนี่ยมือหลังผมเจียวเหียมาวาน นั่นครับปู้ไกลพุ่นเลียนขึ้นมาเลียนจากอ่าวนี่ขึ้นไปพุ่น ปลาดุกครับประมาณ พอต้มป่นนี่แหละครับสามตัวเลย เลียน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 พาน้ำขึ้นไปนะ อันนี้ประทันตรงครับไข่ไข่เป็นกำลังกำลังไข่หน่อย กำลังไงไข่กำลังไง มันเป็นบางต้นครับพี่น้องฝนประทันได้ลงเลยครับ หมูที่มันตรงนี่ครับพี่น้องที่เงียมากเมื่อกี้นี่นี่ครับไข่ตรงๆนะ อันนี้มันเป็นนั่น อาจจะได้กินน้ำหมอกแล้วครับพี่น้องหมด ไข่น้ำหมอกครับน้ำหมอกมันจัดช่วงอาทิตย์ที่แล้ว อากาศมันเย็นน้ำหมอกมันลงมันลงหลายมันก็เลยไข่ อันนี้กำลังสิเริ่มไข่ครับ ไข่นิดหน่อยอยู่มาท่านตรงไปได้ ครับมันนี่ ครับยางไปน้ำคลองน้ำแห้งเบิดครับพี่น้องเพราะว่าตะคลองไหน แห้งเบิดละ บรรยากาศครับ ร้อนๆเอาเอาแห้งๆครับพี่น้องบ่เขียวบ่หยังดอกครับบ้านเฮาบ้านนอกเฮา นะครับเหลืองไปเบิด บนลงหมดแล้วครับทั้งสีเขียว เอาเลี้ยงวัวเขาทั้งนั้นครับพี่น้อง ใบใหม่กับท่านปงหรอกครับ พี่น้อง ขามฝากครับผมขามฝากมา ไม้เก่าของทุกปีเนาะครับไม้ต้นหว่าต้นนี้ครับ
เบิ่ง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 ในวิง
เบิ่งครับพี่น้อง
ต้องเบิ่ง
พูดอ่ะ ไข่งามๆล้วนๆมีหอดเป่งครับพี่น้อง
มันเป็นเป้งแต่ใดเลยล่ะต้นนี้ต้นหัวปี
นี่
น้ำไม่ร้อนเลย
อันนี้ห้องเดียวเด้ครับ
น้ำไม่ร้อนก็จังสี่ละนี่ถ้าถ้าว่ามีหังนะ
อ่าพี่น้อง พูดอ่ะครับเตรียมถาดเลยครับ
เดี๋ยวเสียดายมันอือ
เนี่ยเป่ง
โอ้ง่ายมองง่ายมองง่ายมอง ต้นนี้เป่งแต่ใดเลย มันแย่บ่ได้
แม่กับว่าหลายได้พี่น้องแต่ว่ามีแต่ไข่เลย ต้นหว่าครับพี่น้อง สังเกตเบื้องไข่ครับ ตรงๆข้างนั้นเลยครับ
แม่ออกก่อน
นะครับ
แม่ออกก็ได้เอาเป่งออกเอาแม่ออก
เบื้องไข่ตรงเบื้องไข่นางเมียนางมาเนี่ย
ไงต้นหัวปีจังวะ ปีนั้นแต่วัน
ต้นนี้มันจะไข่ก้อนมูตะไดตะไดตะพัดใดครับพี่น้อง เนี่ยต้นหว่าต้นนี้ ขั้นเขาตัดอ้อยปุ๊บนี่แมนเลยครับนี่ต้นนี้ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ มันมีสองหางบ่มีไข่
ใช่ล่ะเห็นหางมันบ่ ว้าพี่น้องบ่เห็นน้ำดอกค่ะหางมันเพราะว่ามันบังแห้งสูงแห้ง แต่ว่าหางนี่หางใหญ่เติบ ถ้าถ้ารุ่นกันตอนเอาลงมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาทันเขาวิ่งมาทันเขา
โอ้
ยกขึ้นไปสูงเท่า ยังไงก็แย่แตกแล้วยกวิ่งขึ้นไปเลย โอ้โอ้โอ้ฝ่าประชูนคิงหังมันวิ่งมาทันเขาเลยนะ
ข้าอย่างว่า
หมุนอีกครั้งหนึ่งเบิ้งหมุนวิ่งอีกครั้งหนึ่งเบิ้ง เออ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 แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เออ เออเออได้แล้วค่อยเขย่า ว้าว วิ่งติดหนี เออเออได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆ
โอ้เหี่ยวเบิดเนาะหาเอ้ย
ลงเอาลง
เหี่ยวเบิดครับพี่น้องเมื่อกี้นี่
โอ้ยเสียดายครับเฮียเบิร์ดมันวิ่งบ่ตรง เดี๋ยวยังมีหลายบ่เท่า อืม หันมาพี่ <laughs> หลังมาพี่ <laughs> นี่แหละไปทางพี่เลย ครั้งนั้นเจ้าเขาสิบ่ถึงดอกเนาะเท่า ตรงกลางข้างในไหมถึงไหมไม่ถึงดอกเอา
ไปมาอยู่แต่มันเหี่ย
มันก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้หลายอยู่ดอก ได้แล้ว บรรยากาศพี่น้องบัดนี้อยู่ข้างทางเด้อค่ะบัดนี้ สิเข้าบ้านทางสิเข้าบ้านบัดนี้ ลองเบิ่งเอารถมาเท่า <laughs> หลบรถก่อน รถมาพี่น้องรถมา <laughs> ไป อ้าวเอาต่อเลยทีนี้ เอาของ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  เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน เอามาฟัดก่อนบ่ได้ตี
ขึ้นตั้งหลายเกี่ยว
ตี ย่านเนาะย่านมันเฮียเนาะมันก็ก่อไผ่เนาะ โอ้โอ้โอ้ไหลหยดหยดแล้ว <laughs> พี่น้องหูเลียงบนนอนไหลหยดหยดนี่
ก็มันไผ่คือว่ามัน ใบใหม่เด้อบาด
ติโอ้มา
เป็นทางเก่า
ถอยมาถอยมาถอยมา คอยเอาลงค่อยๆเอาลง
ต่อเลย
ต่อเลยติ เอาต่อด้วยต้นบักข้อพี่น้องนี่ ต้นบักข้อ ต้นนี้บ่พลาด ไม่พลาดเลย
เห็นบ่ล่ะ
แมน
อีอ่ะ
มันบ่พลาดมันเป็นเป้งพ่อมั้งวะแต่แต่มันบ่มีหางแต่แล้วปุ่นปุ่น
ปุ๊บปุ๊บ
ว้า
ว้าย
มันเหมือนเลยเฮ็ดจังไหนคือให้มันเหีย
มันออกข้างหนึ่ง
ทั้งเทิงปุ่น ส่วนเอาได้อยู่ได้เป็นก้อนอยู่ได้น่ะนะ
มันเป็นทั้ง ใบไม้นั่นแล้วพี่น้อง มันบ่โลนเบิดหญิงเนาะ
มันหล่นใส่หวิงก็สิไข่นะเนาะ มันบ่หล่นใส่หวิงมันก็เลยเหี่ยข้างล่างเบิดเลย โอ้ค่อยๆอันนี้ให้มันเหี่ยใส่หวิงเด้อ โอ้ย ทั้งแดงมันบ่นั่น มันหล่นมาเบิดหางเลยโอ้หางแดงแตกบ่เท่า
ก็
ติพี่หางเขียวทั้งพี่ หางเขียวเขียวไป หางเขียวเขียวไป
เดี๋ยว อ่ะ
ค่อยๆของอีกแล้วห้อย
เอ้ย
เต็มวิ่งโอ้ย โอ๊ยตายตายตกห่วยตกของค่อยๆ ค่อยๆวาง
อ๋อหนักส่วน
วาง โอ้ยโอ้ย
นะครับมันลนมันลนเป็นพวงลงมาเลย
มันหล่นเป็นพวงลงมาเลย
นี่แล้วพี่น้องเห็นป่ะครับฝาดอกแล้ว เฮ้ย เห็นป่ะพี่น้อง ใส่แดดป่ะ นี่ครับ ขาวจูนพูน
ไม่มีอีกแล้วต้นอื่นเนี่ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นป่ะไข่ตรงทั้งนั้นนะครับพี่น้อง เต็มถาดเลย ไปไปสรุปผลงานเบิ่งกันได้หลายบ่มื้อนี้ <coughs> เราไป เบิ่งงัวอีกพี่น้องไปธุระอีกครับ ไปเกี่ยวหญ้างัวพร้อมพี่น้องค่ำแล้ว มาดูผลงานเราวันนี้ พี่น้อง เครื่องคุเลย บ่ธรรมดา พูดนะครับ โอ้ยหมดกัด โอเคคุณพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวต้องไปฮอนไปแช่น้ำอีกด้วยครับ โอ้ยเก็บฮอดลูกเป็นตัวไหนพี่น้องฮอดบ่
อืมแปดขีด
ประมาณเจ็ดแปดขีดนะพี่น้อง งามเลยครับ เครื่องถังเลย <laughs> ถังหน่อย
ถังไข่
โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องคลิปแรกของปีหกเจ็ดเนาะครับเนาะพาพี่น้องมา หาอยู่หากินครับมาหาไข่มดแดงครับพี่น้อง บ่ประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละครับพี่น้องครับแง่กับบ่ แง่บ่หลายห้างปานใดประมาณ สิบสิบห้างน้อยๆครับพี่น้องแง่แตะต้นที่มันไข่เนาะครับเนาะ ต้นที่เคยไข่ ต้นปีมันก็ที่ไข่คือเก่าล่ะพี่น้องที่น้อยสิหลายก็ ขึ้นอยู่กับ ฝนกับฟ้าคือกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่าฟุกเติบหลายๆเติบครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม